สวัสดีค่ะน้องเปิ้ลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ FC ทางบ้านนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อเดินทางมาหาน้องเปิ้ลค่ะได้ยินว่าน้องเปิ้ลฝันเห็นแม่ค่ะ FC ก็สิเป็นจังไดก็ให้น้องเปิ้ลเว้าให้เราฟังเนาะน้องเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
อีหลาฝันว่าจังไดอีหลา
ฝันว่าเมื่อคืนได้กินข้าวปุ้นกับแม่นะจ๊ะสองคนกับเพิ่นในจานเดียวกันล่ะจ้ะพี่น้อง บัดนี้หนูเลยถามแม่ว่าแซ่บบ่แม่เลาก็พยักหน้าเนาะค่ะแล้วคนตายไปแล้วเพิ่นเว้าไว้เนาะค่ะ
อืม
บัดนี้ได้จับปอบประมาณตี 2ตี 3นี่หลังจากหนูฝันแล้ว ได้กินธูปกินดอกไม้มาก็ มาลองกองแกงในครัวเนาะ อีแม่มาอีกแล้วหนูเลยว่าอยากหยังก็แต่งกินได้แม่เอ้ยกับข้าวก็อยู่ในครัวหั่นล่ะหนูเลยว่า
อืม อื
หนูว่าคนไสสิมาอันหาแต่งกินตี
ม
1ตี 2หนูว่า คันเราสิว่าพ่อก็บ่แม่นเราบ่เคยลุกขึ้นเขาหยังเด้อ
โอ้ เดี๋ยวน้องเปิ้ลเสียงมาลองกองแกงนี่เสียงแห้งบ่
เสียงแง่คือคนแต่งพาข้าวคือคนหิวข้าวประมาณนี้ค่ะ
ก้องแก้งก้องแก้งเลยบ่
ค่ะพ่อแม่เราเป็นคนมักกินข้าวปุ้นแต่แปค่ะจ้าป้อ
อืม
มันคือมีบุญงานสังฆทานแต่เรายังอยู่นี่เราก็สิเฮ็ดไอ้โรงทานข้าวปุ้นแพ็คๆใส่ถุงให้หนูไปแจกจ่ายพี่น้องที่เพิ่นไปทำบุญสังฆทานซี้นะจ๊ะ
อ
ก็มีงานวันืเด็กหรืองานหยังเพิ่นก็เฮ็ดให้หนูเอาไป
ม
แจกจ่ายให้พวกผู้ปกครองพวกเด็กน้อยนักเรียนซี้นะจ๊ะ
อื
คือเรามักแต่ข้าวปุ้นแต่ผัดไดนะจ๊ะ
ม ค่ะค่ะค่ะเมื่อคืนน่ะเนาะน้องเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
ฝันสั้นๆเลยบ่น้องเปิ้ล
ค่ะฝันสั้นๆส่ำนี้ค่ะ แต่ว่าคันสิให้หนูตีเป็นเลขแล้วจ้ะปอหนูตีว่า คนใต้เป็นศูนย์ กินนำกันสองคนกับหนูก็เป็นสอง แล้วก็จานเดียวกันก็เป็นหนึ่งนะพี่น้อง แต่ว่าก็ความคิดส่วนตัวของหนูนะจ๊ะแต่ว่า
อืม
FC สิคิดจั่งใดก็แล้วแต่สิพิจารณาเอาเด้อจ้ะ
อ
แต่ว่าหนูว่าสิ012บ่หนูว่าจั่งซี้นะจ๊ะ
ื ม อืม
นี่คือความคิดหนูนะจ๊ะ
012หรือว่า021บ่น้องเปิ้ล
จ้ะประมาณนั้นจ้ะ
โอ
แต่ว่า FC เพิ่นมีความคิดแตกต่างจากหนูก็แล้วแต่เพิ่นสิแปลเอานะจ๊ะ
้ อื
แต่ว่างวดที่แล้วก็บอกถือจ้าป้อไอ้ป้ายทะเบียนรถไอ้หมู่นะจ๊ะ
ม อืม
3903น่ะเพิ่นก็ถูกหลายคนจ้ะ ออกทั้งฮานอยออกทั้งเลขใหญ่จ้ะ
โอ้ยค่ะท่านผู้ชมงวดผ่านมาน้องเปิ้ลฝันว่าเห็นหมู่แม่นบ่น้องเปิ้ล
เออ ค่ะ ค่ะขับรถเดินหน้าถอยหลังจ้ะ
แต่ว่าน้องเปิ้ลขับรถเดินหน้าถอยหลังนี่ตัวเลขที่น้องเปิ้ลบอกนี่ก็คือ072บ่172
172คือบ้านเลขที่จ้ะ
172นี่คือวัน
มันก็ลงแต้มหนึ่งมาออก62บัดนี้
นี่ล่ะน้องเปิ้ลคือประเด็นคือขับรถถอยหลังเดินหน้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ล่ะน้องเปิ้ล
หนูว่าบ่ถอยหน้าถอยหลังบ่ขึ้นก็ลงจั่งซี้ประมาณนี้นะ
โอ้ ยค่ะน้องเปิ้ลก็ถือว่าน้องเปิ้ลนี่ฝันนี่
ค่ะ
ถือว่าฝันแม่นอยู่เดะน้องเปิ้ล
ค่ะแต่ว่าไปเข้าป้ายทะเบียนรถหมู่บัดนี้
อื ค่ะค่ะ
ค่ะ
ออกลงแต้มหนึ่งน้องเปิ้นบอก172ค่ะ FC แต่ว่าก็มาออก62เป็นเลขล่างเนาะน้องเปิ้นเนาะโอ้ยค่ะท่านผู้ชมก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ
เว้าพื้นความฝันบางเทื่อ ก็เฮาก็แปลบ่ถูกเนาะน้องเปิ้นถึงสิเป็นตัวเลขจั่งซี้ก็ถึงว่าให้เฮากันขึ้นกันลงเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เอาขึ้นเอาลงไว้จั่งซี้เนาะ
เอาขึ้นลงคือเดินหน้าถอยหลังมันต้องมีขึ้นมีลงจักโตล่ะหนูคิดว่าค่ะ
อื มค่ะค่ะค่ะ
แต่ว่าป้ายทะเบียนรถของหมู่นี่ก็ออกเต็มๆอยู่ค่ะ03 ของเพิ่นค่ะ
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ก็เข้าของเพิ่นอยู่
อื
แต่ว่าบ้านเลขที่ยายที่จะได้แฮงมันขึ้นมันลงนะมันลงแต้มหนึ่งนะจ้ะปอ
ม อื
บอก72มันออก62ซี้
ม ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็บ่เป็นหยังเนาะน้องเปิ้นเนาะเอาใหม่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มาในรอบนี้ฝันเห็นแม่แม่นบ่อีหล่า
ค่ะ
ฝันสั้นๆนี่บ่เพิ่น
ก็ฝันสั้นๆซี้ค่ะ
แม่ก็บ่ได้เว้าได้จาบ่ได้ปากอิหยัง
บ่ได้ปากอิหยังคือนะคนตายเลาก็เว้าบ่ได้นะจ๊ะ
โอ
คน้ตายเพิ่นเว้าบ่ได้อยู่แล้ว
น้องเปิ้นก็นั่งซดกินนำแม่
ค่ะจนแม่ก็แซ่บบ่แม่เลาก็พยักหน้าซื่อๆนะจ๊ะ
เลาสีหน้าเลาเป็นจั่งใดน้องเปิ้น
สีหน้าเลาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดี
โอ้ธรรมดาปกติดีบ่ได้โศกเศร้าอิหยัง
ค่ะ ค่ะอยู่กระท่อมหน้าบ้านนี่จ้ะ
โอ้ค่ะเพียงแต่ว่าเลาก็กินไปยิ้มไปแต่ว่าเลาบ่หั้งบ่ได้ปากอิหยังซื่อๆ
กินนำกันกับแม่ จ้ะ ค่ะกินไปยิ้มไปเลากินแบบมีความสุขนะจ๊ะพี่น้อง
อืมกินก็กินจานเดียวกันกับน้องเปิ้น
ค่ะ
โอ
หนูก็ว่าแซ่บบ่แม่เลาก็ว่าพยักหน้าว่าแซ่บอยู่หนูก็เลยว่าโอ๊ยซั้นหนูอิ่มก่อนย้านแม่บ่อิ่มเลยว่า
้ โอ
หนูก็เลย้ วางช้อนลงหนูก็ไปกินน้ำ เลยปล่อยให้แม่กิน
ในความฝันนั่นน้องเปิ้นก็ยังย้านแม่บ่อิ่มอยู่
ค่ะย้านแม่บ่อิ่มหนูก็เลยว่า
โอ้ ย
หนูตื่นเช้ามาหนูว่าไปซื้อข้าวปุ้นซื้อบ่ทันค่ะพี่น้อง
อ๋อ
บ่ใส่บาตรให้แม่นะจ๊ะปอ
ค่ะค่ะบ่เป็นหยังน้องเปิ้นใส่มื้ออื่นเนาะน้องเปิ้นเนาะใส่ให้แม่
ค่ะใส่มื้ออื่น ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้องเปิ้นแต่ว่าในงวดก่อนน้องเปิ้นบ่ได้ฝันเห็นแม่เดะท่านผู้ชม มาในรอบนี้ฝันเห็นแม่ก็บ่แน่ก็อาจจะอายุเพิ่นก็ได้เดะเนาะน้องเปิ้นเนาะอายุเพิ่นเท่าใดน้องเปิ้น
ค่ะ อายุเลาเกิดพ.ศ. 2511นะจ๊ะแต่เลาเสียนั่นเลา52ปี
52ปี
52หรือ53ปีแหละค่ะเพราะว่าตายจะ คันรวมอายุปีนี้เลาก็สิ55ปี
อืม อืมค่ะ
คันเลายังอยู่ บ่ 52 53ค่ะเพราะว่าเลาเกิดพ.ศ.
เสีย
11นะจ๊ะพี่น้อง
ค่ะค่ะ เสียตอนอายุ52ปีหรือท่านผู้ชมอยากเอาศูนย์ใส่จั่งซี้ก็ได้เนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ
052เนาะค่ะเนาะแต่ว่าตัวเลขที่น้องเปิ้นตีให้นี่ก็คือ
ค่ะ 02
021เนาะน้องเปิ้นเนาะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
แม่นี่เป็นคนตายก็เป็นศูนย์อยู่แล้ว
ค่ะ
บาดนี้นั่งกินข้าวปุ้นกับน้องเปิ้น
ค่ะ
สองคน
สองคนในจานเดียวกัน
สองคนในจานเดียวกันในจานกินในจานหนึ่งนั่นล่ะ
ค่ะ หนูก็เลยว่าแซ่บบ่แม่แม่ก็พยักหน้าหนูก็เลยว่าโอ๊ยซั้นหนูอิ่มเด้อแม่แม่กินมันอิ่มหนูย้านแม่บ่อิ่มหนูเลยว่า
ก็เลย อื
หนูก็เลยวางช้อนไปกินน้ำ
ม ค่ะค่ะค่ะนี่ก็
เพราะว่าแม่เลาเป็นคนมักไอ้กินข้าวปุ้นแต่ผัดใดนะจ้ะป้อเลามักแรงข้าวปุ้นน่ะ
อื มค่ะค่ะค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้องเปิ้นอ้าวขอให้งวดนี้เข้า3ตัวตรงๆเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ
อยากกินข้าวปุ้นนี่บ่ยากดอก
ค่ะบ่ยากค่ะค่ะ
เนาะน้องเปิ้นเนาะ เดี๋ยวสิให้น้องเปิ้นเพิ่น ทำบุญไปหาแม่เพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้นข้าวปลา ไปวัดนี่ล่ะเนาะน้องเปิ้นเนาะคัน FC เฮาโชคดี
ค่ะ ค่ะ
ถูก3ตัวตรงๆนี่ล่ะเนาะน้องเปิ้นเนาะถึงรอบ
ค่ะ ค่ะ
นี้แม่สิบ่ปากบ่เว้าเป็นตัวเลขแต่ว่าก็ยังดีที่น้องเปิ้นฝันเห็นเพิ่นเฮาก็ตีก็แปลเอาเป็นความฝันนี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
FC เนาะ
ค่ะ
ก็ข้าวปุ้นนี่ก็จักสิแปลว่าจั่งใดล่ะ FC จ่าป้อก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าที่น้องเปิ้นตีให้นี่ก็คือ021เนาะน้องเปิ้นเนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้องเปิ้ลหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ที่มีเรื่องเล่าวความฝันมาแบ่งปัน FC เนาะน้องเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
ก็จังใดก็คันมีความเคลื่อนไหวจังใดอีกเดี๋ยวจ่าป้อก็สิมาติดตามอีกเด้อน้องเปิ้ลเด้อ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจังใดก็ไปเบิ่งตัวเลขในท้ายคลิปค่ะท่านผู้ชมไปค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของน้องเปิ้ลเนาะค่ะเนาะ021097ค่ะ FC ก็021นี่เป็นเลขของน้องเปิ้นที่เพิ่นตีให้เนาะค่ะเนาะว่าแม่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วก็เป็น0กินข้าวปุ้นนำกันนี่สองคนก็เป็น2แล้วก็จานกินจานเดียวกันเนาะค่ะท่านผู้ชมก็เป็น1ตีเป็น021ค่ะส่วน097นี่จ่าป้อได้โทรถามเนาะค่ะเนาะโทรถามผู้เพิ่นแปลทำนายความฝันเพิ่นทำนายฝันคิ้วแม่นค่ะ FC เพิ่นก็ว่าคันกินข้าวปุ้นนี่คันคนตายนี่ก็ตีเป็น0แล้วข้าวปุ้นนี่ก็แปลเป็น9ค่ะจานนี่ก็แปลเป็น7ก็เป็น097ก็ได้ค่ะ FC จั่งใดก็ให้พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคดีกับตัวเลขของน้องเปิ้นเนาะค่ะเนาะ021 097ค่ะ โชคโชคหมานหมานค่ะขอบคุณท่านผู้ชมที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อเด้อค่ะให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกอย่างค่ะท่านผู้ชมถือเลขรวยๆกันทุกคนค่ะโชคดีกับตัวเลขของน้องเปิ้ลค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ